เมื่อมอนสเตอร์กัสตามีการอัปเกรดมันจะกลายเป็นไดกัสตานั่นเองเนาะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ก็มาต่อกันนะครับสำหรับซีรีส์กัสตาหรือกุสโตอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับชื่อตามคลิปเลยนะครับผมแล้วแต่ว่าจะอ่านกันยังไงนะแต่ว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นย้ำว่ามันอ่านว่ากัสตานะครับสำหรับซีรีส์นี้นะในคลิปนี้ก็จะเป็น part 2โดยที่ว่าจะเอามอนสเตอร์ซิงโครมอนสเตอร์ Xyz แล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดักมาคุยให้จบกันในคลิปนี้ไปเลยเนาะซึ่งต้องบอกว่ามอนสเตอร์ Xyz เนี่ยมีอยู่2ตัวนะครับแล้วก็มอนสเตอร์ซิงโครมีอยู่ทั้งหมด5ตัวตามด้วยการ์ดเวทมนต์กับดักการ์ดเวทมนต์ก็อีก2ใบแล้วก็การ์ดกับดักอีก3ใบนะครับรวมในคลิปนี้ก็มีทั้งหมด12ใบนั่นเองครับแม่หลากหลายประเภทมากเลยนะสำหรับการในคลิปนี้ครับซึ่งขอทวนข้อมูลนิดหน่อยให้นะครับว่ามอนสเตอร์ซีรีส์กัสตาเนี่ยจุดเด่นของพวกมันคือมันสามารถที่จะอัญเชิญแบบพิเศษได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับผมไม่เคยใช้แต่ว่า Image พอผมได้ทำคลิปแรกไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นู่นนี่นั่นนะครับปรากฏว่าภาพในหัวผมเนี่ยชัดเลยว่าพวกมอนสเตอร์กุสตาพวกเนี้ยครับมันสามารถอยู่บน field ได้แบบเต็ม field เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับเพราะว่ามันอัญเชิญแบบพิเศษง่ายนะครับอันนี้ปุ๊บก็อัญเชิญแบบพิเศษอันนั้นปั๊บอะไรพวกนี้แล้วทีนี้เนี่ยพอมาต่อเป็นของ part นี้นะครับเราก็จะเข้าใจได้เลยว่าการอัญเชิญแบบพิเศษของพวกมันก็จะต่อยอดมาทำให้พวกมันเนี่ยอัญเชิญมอนสเตอร์แบบซิงโครหรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบ Xyz เนี่ยได้ง่ายคล่องคลอแน่นอนครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่าว่าพวกมอนสเตอร์ซิงโคร Xyz เวทมนต์กับดักของซีรีส์กัสตาจะมีอะไรอย่างไงบ้างนะครับเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับผมไดกัสตาฟาลคอสครับไดกัสตาฟาลคอสเป็นมอนสเตอร์ซิงโครธาตุลมเผ่าไซคิกเลเวล4พลังโจมตี 1,400 ป้องกัน 1,200 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาที่ไม่ใช่ตัว tuner 1ตัวขึ้นไปนะครับผมก็มีการเกริ่นไว้ตอน intro แล้วนะครับว่าพวกกัสตาเนี่ยเวลามันกลายเป็นมอนสเตอร์ซิงโครมอนสเตอร์ Xyz ที่ดูมีการอัปเกรดอย่างเงี้ยมันก็จะใส่คำว่าไดกัสตาไปนั่นเองนะซึ่งก็ไอพวกมอนสเตอร์ในคลิปนี้ก็จะเป็นไดกัสตาทั้งหมดเลยครับเพราะว่าเป็นตัวอัปเกรดนั่นเองครับเอฟเฟกของไดกัสตาฟาลคอสนะครับก็คือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบซิงโครลงมาได้สำเร็จมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาทุกตัวที่อยู่บน field จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น600 point ครับเซิร์ฟมาเลยนะมอนสเตอร์ซิงโครตัวแรกมาเพื่อทำให้มอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาทุกตัวแข็งแกร่งได้ครับอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเพิ่มให้พวกตัวไดกัสตาด้วยนะเพราะว่าไดกัสตาก็มีคำว่ากัสตาอยู่ข้างในนะครับน่าจะถูกรวมเข้าไปด้วยถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกต์ไหนที่ต้องการโฟกัสไปที่ตัวไดกัสตามันก็คงจะบอกว่าเฉพาะตัวไดกัสตาอะไรประมาณนั้นนะการ์ดใบต่อไปไดกัสตาการูดอสครับผมไดกัสตาการูดอสเป็นมอนสเตอร์ซิงโครธาตุลมเผ่าไซคิกเลเวล5พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 800 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาที่ไม่ใช่ตัว tuner 1ตัวขึ้นไปครับเอฟเฟกของการูดอสนะครับ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาที่อยู่ในสุสานของเรา 2 ตัวครับเอามอนสเตอร์ 2 ตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัว แล้วก็ทำลายทิ้งไปได้เลยครับการ์ดใบต่อไปไดกัสตาสเฟียสครับไดกัสตาสเฟียสเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุลมเผ่า Psychic level 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,300 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาตัวที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับ การ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราอัญเชิญ synchro มันลงมาได้สำเร็จ ให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตา1ตัวที่อยู่ในสุสานของเราเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับหลังจากนั้นนะครับผมถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บน field เนี่ยมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาของเรานะครับถ้าหากว่ามีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เราได้รับความเสียหายนะ ความเสียหายจากการต่อสู้นั้นจะถูกถ่ายโอนไปให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับโอ้โหเอฟเฟกต์ดีมากๆเลยครับและที่สำคัญคือตัวของไดกัสตาสเฟียสนะครับไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วยมีโอกาสยืนอยู่บน field ได้ยาวๆเลยนะ นอกจากนั้นแล้วนะครับจากเอฟเฟกที่มันเขียนไว้ว่าความเสียหายจากการต่อสู้บน field ใช่ไหมจะต้องถูกส่งให้อีกฝ่ายหนึ่งหมายความว่าถ้าตัวไดกัสตาตัวนี้อยู่บน field เนี่ยก็โจมตีใส่มอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งตัวนี้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วย และอีกฝ่ายหนึ่งยังได้รับความเสียหายด้วยน่ารักอ่ะการ์ดใบต่อไปไดกัสตาลาปลามพิลิก้าครับ ไดกัสตาลาปลามพิลิก้าเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุลมเผ่า Psychic level 6 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 2,600 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับซึ่งอย่างแรกเลยนะครับตัวของไดกัสตาลาปลามปิลิก้าตัวนี้นะครับสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้เพียง turn ละครั้งนะเอฟเฟกของมันมี 2 อย่างนะครับเอฟเฟกแรกเลยคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบ synchro ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อกัสตานะครับจากบนมือและจากใน deck อย่างละ 1 ตัวอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ โดยที่ว่ามอนสเตอร์ 2 ตัวนั้นเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลครับ เมื่อเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ปุ๊บมอนสเตอร์ 2 ตัวนั้นจะถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ติดชื่อกัสตา1ตัวทันทีครับผม ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าเอฟเฟกถูกทำให้ไร้ผลนะครับ ก็สามารถเอามอนสเตอร์ 2 ตัวนั้นมาใช้อัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ลงมาได้อีกต่อหนึ่งเลยครับ ซึ่งใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับใน turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวธาตุลมเท่านั้นนะ ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับตราบใดที่ตัวลาปรามปิลิก้าตัวนี้อยู่บน monster zone มอนสเตอร์ synchro ติดชื่อกัสตาตัวอื่นบน field ของเราจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งครับ การ์ดใบต่อไปไดกัสตาอีเกิลส์ครับผมไดกัสตาอีเกิลส์เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุลมเผ่า Psychic level 7 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาที่ไม่ใช่ตัว tuner 1ตัวขึ้นไปนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้เอฟเฟกของมันคือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุลมที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัว remove ออกจากเกมไปได้ครับ เมื่อเรา remove เสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกเซตอยู่ 1 ใบครับทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้ ซึ่งเอฟเฟกนี้ของตัว Eagles นะครับสามารถใช้ได้ในตอน End Phase ของเราครับผ่านไปกับ Monster Synchro 5 ตัวนะครับจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือพวกมันเป็นมอนสเตอร์เผ่า Psychic ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ดูจาก artwork ของมันแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพวกสัตว์ต่างๆนานาที่อยู่ในของ part Monster Effect ใช่ไหมแล้วก็เอามาขี่กับพวกมอนสเตอร์ที่เป็นคนอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเติบโตของพวกกัสตาอย่างที่บอกไปกลายเป็นไดกัสตานั่นเองครับต่อไปก็จะเป็นมอนสเตอร์ Xyz กันบ้างแล้วนะครับผมมอนสเตอร์ Xyz ตัวแรกเลยคือไดกัสตาฟีนิกซ์ครับไดกัสตาฟีนิกซ์เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุลมเผ่าไฟ rank 2 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,100 ครับ การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 2 2 ตัวในการอัญเชิญ Xyz ลงมานะเอฟเฟกของไดกัสตาฟีนิกซ์นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ของการ์ดใบนี้ออกไป 1 ใบ แล้วก็เลือกมอนสเตอร์ธาตุลมที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัว ใน turn นั้นนะครับมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจะสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งใน 1 Battle Phase เลยครับซึ่งอันนี้ก็เข้าทางเลยนะครับมอนสเตอร์ธาตุลมถ้าเราจัด deck กัสตามาแน่นอนว่ามอนสเตอร์ของเราเป็นธาตุลมล้วนๆเลยครับการ์ดใบต่อไปไดกัสตาเอเมอรัลครับผมไดกัสตาเอเมอรัลเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุลมเผ่าหินผา rank 4 พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 800 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 2 ตัวในการอัญเชิญ Xyz ลงมานะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้คือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ของการ์ดใบนี้ออกไปได้ 1 ใบ หลังจากนั้นเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกนี้ครับเอฟเฟกแรกเลยคือเลือกมอนสเตอร์ 3 ตัวที่อยู่ในสุสานของเรานะครับหลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ 3 ตัวเอาสับกลับเข้าไปใน deck เมื่อสับ deck เสร็จแล้วจั่วการ์ดจาก deck 1 ใบครับหรือจะเลือกใช้งานเอฟเฟกที่2นะครับเอฟเฟกที่ 2 ของมันนี้ก็คือเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัว โดยจะต้องไม่ใช่ตัวมอนสเตอร์เอฟเฟกนะเอามอนสเตอร์ 1 ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราได้เลยครับผมชอบความเป็นมอนสเตอร์ Xyz มากเลยใช่ไหมของซิงโคเมื่อกี้บอกว่าเป็นเผ่า Psychic ทั้งหมดใช่ไหมพอมาเป็น Xyz ก็คาดหวังว่าเฮ้ยจะกลับมาเป็นสัตว์ปีกหรือเปล่าปรากฏว่าตัวแรกเป็นเผ่าไฟตัวที่ 2 เป็นเผ่าหินผา ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับพวกลมเลยนะต่อไปก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างแล้วนะครับผมการ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยนี่ครับการสื่อสารของกัสตาครับการสื่อสารของกัสตาเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะเมื่อเราใช้งานแล้วเนี่ยให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตา2ตัวที่อยู่ในสุสานของเรานะครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายอีก1ใบการ์ด2ใบในสุสานของเราที่เราเลือกนั้นจะกลับเข้าไปใน deck แล้วก็สับ deck ใหม่แล้วก็การ์ดบน field ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นน่ะจะต้องถูกทำลายไปครับการ์ดใบต่อไปลมหนุนของกัสตาครับลมหนุนของกัสตาเป็นเวทมนต์สวมใส่นะครับผมการ์ดใบนี้สวมใส่ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาเท่านั้นครับเอฟเฟกของมันมีอยู่ถึง 3 อย่างเลยนะครับผมเอฟเฟกที่1นะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้เป็นเลเวลเท่าไหร่หรือ rank เท่าไหร่นั้นเอฟเฟกจะแปรผันไปตามนี้ครับ ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่เป็นมอนสเตอร์ที่มีเลเวลหรือ rank 4 ลงมานะเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์กัสตา1ตัวที่มีเผ่าคนละเผ่ากับมอนสเตอร์ที่สวมใส่ครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้น 1 ตัวอัญเชิญลงมาแบบพิเศษจาก deck ได้เลยแต่ว่าถ้ามอนสเตอร์ที่สวมใส่เป็นมอนสเตอร์เลเวล5ขึ้นไปนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ tuner 1ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับส่วนเอฟเฟกที่ 3 ของมันนะครับคือถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเนี่ยเราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากสุสานไปได้นะครับหลังจากที่ remove การ์ดใบนี้จากสุสานไปเสร็จแล้วทิ้งมอนสเตอร์ธาตุลม 1 ตัวจากบนมือของเราแล้วก็เอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดคำว่ากัสตา1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับซึ่งการ์ดเวทมนต์กับดักทั้ง 5 ใบที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้บอกเลยว่าติดชื่อกัสตาทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็เอาไปใช้กันได้ตามสะดวกเลยครับการ์ดใบต่อไปเป็นการ์ดกับดักแล้วนะครับผมการ์ดกับดักใบแรกคือพายุหมุนแห่งกัสตาครับพายุหมุนแห่งกัสตาเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้ใช้งานได้ตอนที่ไม่มีมอนสเตอร์อยู่บน field ของเราให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตา2ตัวจากในสุสานของเราเอาสับกลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นให้อัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาที่มีพลังป้องกัน 1,000 หรือต่ำกว่านะครับเอามอนสเตอร์1ตัวนั้นจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับเนี่ยเนาะพอเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักมันก็ยังไม่ทิ้งลายนะแบบว่าเอาอัญเชิญมอนสเตอร์กัสตานู่นกัสตานี่ลงมาบน field ได้แบบรัวๆนั่นเองนะการ์ดใบต่อไปกำแพงลมแห่งกัสตาครับกำแพงลมแห่งกัสตาเป็นการ์ดกับดักธรรมดาเมื่อเราเปิดใช้งานการ์ดใบนี้นะครับใน turn นั้นเวลาที่มอนสเตอร์ติดชื่อกัสตาบน field ของเราทำการประกาศโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักได้ครับและการ์ดใบสุดท้ายนะครับคำอธิษฐานแด่กัสตาครับคำอธิษฐานแด่กัสตาเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับเมื่อเราใช้งานการ์ดใบนี้ให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตา2ตัวที่อยู่ในสุสานของเรานะครับเอามอนสเตอร์2ตัวนั้นสับกลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกัสตา1ตัวจากในสุสานของเราทำไมครับเลือกไปทำไมครับเลือกเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับผมสุดยอดจริงๆนะครับผมว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะครับผมว่าคอนเซ็ปต์ของ deck เนี้ยมันเอาไว้แบบอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้ทุกกรณีครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ก็ตามเวทมนต์กับดักก็ตามนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดของกัสตานะครับผมที่เป็น part 2นะมอนสเตอร์ซิงโครมอนสเตอร์ Xyz แล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดักนะครับผมเชื่อว่าเป็น deck หนึ่งที่เล่นง่ายนะครับถ้าผู้ชมท่านใดแบบว่าถนัดรำนะครับผมชอบรำนะอัญเชิญมอนสเตอร์กันแบบรัวๆไม่ไว้หน้าอีกฝ่ายหนึ่งเลยเนี่ยผมว่า deck กัสตาตอบโจทย์ครับผมก็ดู part 1 part 2นะครับสนใจการ์ดใบไหนอยากเอาไปเล่นนู่นนี่นั่นก็จัดไปโลดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ